สวัสดีครับ สวัสดี ดีคอยดูด้วยเรื่องรถจอดริมถนนเนี่ยนะ ห้ามจอดในกลางคืนเผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไร เดี๋ยวไปดูตรงน้ำกันด้วยไปเช้าเดี๋ยวได้สั่งงานไว้เลย ครับนี่ ประตูน้ำวัดสนามชัยนะ ที่เป็นคลองลำท่าแดง ผ่าน เขตเทศบาลเมือง เพื่อปล่อยลงเจ้าพระยา นะตอนนี้ก็เหลือแค่ ฝ่ามือเดียวครับ ที่น้ำทางเจ้าพระยาจะย้อนเข้ามาในเขตเศรษฐกิจ เดี๋ยวเราก็ต้องใช้กระสอบทรายล้อมครับ พลิกยังไม่สุดนะครับเพราะว่าทางชลประทานแจ้งมาว่า จะมาอีกประมาณ30 เซน นะฮะสำหรับพรุ่งนี้เราก็ต้องเตรียม เอากระสอบทรายกั้นโดยเนี่ยเราได้ สมาชิกสภาเทศบาลของเราเนี่ยอย่างเข้มแข็งนะครับผลัดเปลี่ยนเวรกันมา ช่วยกันทำคนละไม้ละมือขนาดมอเตอร์ไซค์ยังบรรทุกกระสอบทรายมานะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเขตเทศบาลเมืองอ่างทอง ไว้ใจเลยครับว่าเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอบคุณครับ
วันนี้หยุดพักเครื่องครับนาย
ดีมากเครื่องตัวใหญ่ ของชลประทาน นะครับท่อ30 นิ้วใหญ่มากเลยครับเป็นกำลังหลักเลยนะครับถ้าตัวนี้ช็อตไปก็น่าเป็นห่วงครับแต่ว่าเป็นเครื่องใหม่เอี่ยมแกะกล่องนะได้มาจากกรมชลประทานโดย ชลประทานจังหวัดอ่างทองเป็นผู้ขอมานะครับมาประจำการตรงประตูน้ำวัดสนามชัยของเราครับก็สร้างความมั่นใจให้ พ่อแม่พี่น้องเขตเทศบาลเมืองอ่างทองนะครับให้สบายใจได้นะฮะระดับหนึ่งว่าถ้าเกิดว่า มันวิกฤตมากจริงๆ มันก็จะเป็นฮะตอนนี้ก็ออกประกาศให้เก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะครับเพราะว่าเรา ที่ทราบมาว่ามวลน้ำถึงอยู่ทางเหนืออีกมากมายครับ เขาก็จำเป็นต้องปล่อยมา แต่เขาก็ประกาศก็บอกทางเทศบาลเมืองว่า ให้เก็บข้าวของแล้วก็ฝากด้วยครับว่าประปาตอนนี้ก็ต้องถอดมอเตอร์ขึ้นหนีน้ำแล้วนะฮะก็เรียนพ่อแม่พี่น้องเขตเทศบาลเมือง นะฮะหรือใกล้เคียงที่ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคก็พยายามหาภาชนะนะครับภาชนะ ที่ว่างๆเอาใส่น้ำไว้ให้หมดนะครับเพราะว่ามันเรื่องพวกนี้มันไม่แน่ครับมันอาจจะเกิดก็ได้แต่เราคิดว่าอย่าประมาทนะครับขอบคุณมากครับ บริเวณตรงนี้ หน้าวัดต้นสนนะครับ เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่า เขื่อนตรงนี้ ไม่มีชิปพายอยู่ข้างนอก พร้อม ขึ้นพื้นได้ ตรงข้างบ่อเต่าตอนนี้พื้นก็ ทะลุหมดแล้วเราก็ต้องเอาหินคลุกมาล้อมวัดไปส่วนหนึ่ง นะครับ เป็นห่วงมากครับทุกช่วงนี้ นี่ครับ
ต้องให้ออกมา
ปลามันก็เข้าใจอยู่นะมันหลบน้ำนะ หลบ
แต่นี่มันวน
ว่ายสวนน้ำเล่นกัน อดอาหารหน่อยมึงช่วงนี้ ดูเลยครับพญานาค เล่นน้ำ
ไม่ได้
ไป ครับขณะนี้ก็กลับมาที่กองบัญชาการคือเทศบาลเมืองนะครับ ก็ออกไปตรวจนะฮะทั้งสองฝั่งในเขตเทศบาลเมืองของเราก็ ค่อนข้างจะปลอดภัยดีนะฮะ เรื่องความแข็งความทนทานของ กำแพงกั้นน้ำ แต่เรื่องที่น้ำจะมาอีกเราก็ต้องเสริมขึ้นนะครับพรุ่งนี้ เราก็ดำเนินการต่อนะครับแต่ว่า คืนทั้งคืนเราก็ไม่ได้หลับได้นอนกันอยู่แล้วผลัดเปลี่ยนเวรยามกันเพื่อเฝ้าดูระวัง ถ้าเกิดมันรั่วหรือมันทะลุตรงไหน เราพร้อมปฏิบัตินะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้กับวันจันทร์สวัสดีครับ